ครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมก็ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็พาเพื่อนมารู้จักกับเหรียญกระสาบ หมุนเวียนอีกหนึ่งเหรียญครับผมนะฮะก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าซาไปหรือยังวันนี้ก็จะพูดถึงเหรียญนี้แหละครับผมนะฮะ เหรียญนี้ว่านี่ก็คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับผมนะฮะเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้ามีความแปลกประหลาดยังไงนะ ทำไมคนถึงสนใจกันมากนักนะครับ จริงๆแล้วเหรียญนี้ก็มีข่าวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมก็เป็นเวลา สาม ปีได้แล้วนะ ก็มีคนเคยเอาไปโพสต์ไว้ใน Facebook นะครับผมเกี่ยวกับ เหรียญนี้ฮะเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่มีใครสนใจก็ไม่รู้ว่า มี ดียังไงนะครับผม มีราคายังไงก็ไม่มีใครชี้แจงได้นะบอกแต่ฮะ ส่วนสำคัญนะครับผมของเหรียญเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้มีใครชี้แจงเรื่องราคานะก็เลยคนก็เลยเงียบหายไปนะ ก็เลยมองข้ามกับเหรียญปีนี้ไป กับจำนวนการที่ผลิตมาจำนวน เยอะมากๆครับผมสี่ร้อยกว่าล้านเหรียญด้วยกันนะก็มีคนมองข้ามไป ล่าสุดก็มีการ มีการเปิดข่าวขึ้นมาใหม่ครับผมจากหลายๆที่ด้วยกันนะ นี่ก็ จากข่าวสดนะครับผมนะฮะเปิดข่าวขึ้นมาใหม่นะฮะว่ามีคนเจอเหรียญประหลาดนะครับผมเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี้นะเหรียญเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เอ่อก็เปิดหัวข่าวไว้ว่าเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ฮะสุดหายากนะครับผมนะคาดมีเพียงเหรียญเดียวในจำนวนสี่ร้อยกว่าล้านเหรียญนะครับ อ่ามันจะมีเหรียญเดียวจริงหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งคนที่เก็บสะสมเหรียญนี้ไว้ก็บอกว่ามีลักษณะพิเศษนะครับผมสังเกตดูตรงแก้มนะ แก้มก็จะ เหรียญที่ค้นพบเนี่ยนะครับแก้มก็จะมีลักษณะที่นูนกว่าปกตินะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามีราคายังไงนะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็ ร้านซื้อขายหลายร้านเองก็บอกได้เลยว่ากำลังหาข้อมูลกันอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่กล้าเปิดตัวออกไปนะฮะกลัวจะเป็นการนะฮะ กลัวเป็นการทำผิดขึ้นมานะครับผมนะฮะ ผิดก็คงไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรมากนะฮะก็ไม่น่าจะมีราคาแต่ทางร้านก็หาข้อมูลกันอยู่ไม่แน่ว่าเหรียญที่ค้นพบมานี่นะฮะ อาจจะมีราคาก็ได้นะครับผม แต่ถ้าพูดถึงตามหลักความจริงนะครับผมถ้าเกิดมันมีความผิดเพี้ยนประการใดนะครับผมเหรียญที่มีจำนวนกว่าสี่ร้อยกว่าล้านเหรียญนี้ก็คงไม่มีราคาหรอกครับ อ่าฮะต่ออีกสักยี่สิบปีสามสิบปีนะครับผมฮะเลิกผลิตไปแล้วก็ตามนะครับก็คงไม่มีราคานะฮะ ก็มีการผุดเอาเรื่องราวขึ้นมาใหม่นะครับผมทำให้เหล่าบรรดานะร้านซื้อขายต้องทำงานหนักกับเหรียญนี้อย่างมากนะครับผมนะฮะ เหรียญหนึ่งบาท สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะฮะ ใครมีนะครับผมก็เก็บไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งผีผามนะฮะ ถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งนะครับผมเขาประกาศรับซื้อมาเราจะไม่มีของขายเขานะครับผมนะฮะก็ลองเก็บไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งผีผามไปเนี่ยตอนนี้ก็ยัง ตอนนี้ยังไม่มีใครโพสต์มาขายนะฮะเพราะว่าหาก็น่าจะหายากจริงนะครับผม เพราะว่ายังไม่มีใครโพสต์ถึงเรื่องเหรียญเหรียญนี้นะครับ ก็มีก็แต่ว่ามีสอบถามมีคนโพสต์ไปมีคนมาสอบถามว่าผมก็มีผมก็มีนะคล้ายๆกันกรณีคล้ายๆกันนะแต่ว่าจุดสำคัญก็คือแก้มมาดูจากแก้มก็ เหรียญตัวนี้ก็จะมีแก้มนูนกว่าปกตินะครับ ก็ลองหาข้อมูลนะครับผมตอนที่ผมหาข้อมูลมานี่ก็คือ ดูแล้วก็บอกได้เลยว่าไม่มีข้อมูลเลยครับผม แต่ก็อย่าผีผามนะถ้าใครมีก็เก็บไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ที่มีตำหนิสำคัญหรือเปล่านะในปีนี้ก็ เก็บไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ ไม่แน่อาจจะเป็นเหรียญสำคัญในอนาคตก็ได้นะครับผม ซึ่งคนนี้เก็บได้นะเก็บมาเขาเขาเจอเขาก็เก็บไว้ก็ถือเขาบอกว่าเป็นถือเป็นเหรียญที่แปลกประหลาดจากเหรียญอื่นๆในปีเดียวกันนะครับ อ่าฮะ ซึ่งบุคคลท่านนี้ก็มีประวัตินะฮะเก็บสะสมเหรียญหนึ่งบาทนะปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ไว้นะฮะ อ่าก็บอกว่าเป็นเหรียญประหลาดเหมือนกันนะครับเขาก็เก็บไว้นี่คือบุคคลที่น่ายกย่องนะครับผมนะฮะที่เก็บสะสมนะฮะกับสิ่งล้ำค่านะครับผม ทั้งๆนี้ไม่รู้ว่าจะมีราคาหรือเปล่านะฮะแต่ก็คงในใจก็คงหวังราคาลึกๆแหละครับผมถ้าเกิดมีการเปิดตัวไปนะฮะทางร้านเปิดตัวว่าเออรับซื้อเหรียญนี้ฮะกลายเป็นเหรียญหายากนะครับ เออก็เออจะได้เงินหมื่นเงินแสนเหมือนที่เขาบอกกันนะครับนะฮะ ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับเพื่อนครับก็แนะนำนะฮะวิธีนี้ก็สำคัญนะมีก็อย่าเพิ่งไปออกตัวนะ มีอย่าเพิ่งไปออกตัวว่าเอ้ยเราก็มีนะ ถ้าเกิดมีคนออกตัวมาเยอะมันจะกลายเป็นเหรียญที่หาง่ายทันทีนะครับเพื่อนครับ การเปิดตัวที่เรา ที่เราเปิดตัวได้คือรอร้านมันเปิดตัวได้ก่อนนะฮะมันก็เห็นไม่มีคนมาขายนะ มันก็จะบอกว่ากลายเป็นเหรียญหายากนะครับผมแต่พอเราไปขายเราพอเราก็มีพอเราไปขาย อ่ามันก็ปฏิเสธเราไม่ได้แล้วไงมันก็ต้องซื้อของเราเพราะมันบอกเองว่าเป็นเหรียญหายากนะครับ นี่ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะครับผมมีของอะไรก็เก็บไว้นะครับเหรียญหลายๆเหรียญนะ บางเหรียญก็ยังไม่มีข้อมูลออกมานะ อย่างหลายๆเหรียญเนี่ยบอกได้เลยว่าข้อมูลนะเป็นข้อมูลที่ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมเข้าไปดูตัวเลขจำนวนการผลิตเหรียญนะแต่ละที่ให้มาไม่เท่ากันสักทีอ่ะ บางคนก็ สร้างเพียงเพื่อสร้างแค่กระแสออกมาให้เหรียญนั้นมีราคา ไม่รู้คุณค่าของมันนะครับ ไปดูบางที่ฮะเหรียญนี้ผลิตมาสี่ร้อยฮะ ไปดูอีกเว็บหนึ่งผลิตมาห้าร้อย ขนาดนะฮะขนาด กรมธนารักษ์อ่ะ ก็ยังให้ข้อมูลไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนการผลิตเหรียญทั้งๆที่คนที่ผลิตออกมาน่าจะให้ข้อมูลได้ กระทรวงการคลังนะครับผมที่ ต้องมีอำนาจเรื่องการนะฮะ เรื่องการผลิตเหรียญก็ยังให้ข้อมูลไม่ได้กับจุดๆนี้นะ ก็ลองศึกษาดูดีนะใครที่คิดทำการนะฮะสะสมเพื่อกินกำไรระยะยาวก็ควรไตร่ตรองดูดีนะครับ มีตำหนิเล็กๆน้อยๆแล้วควรจะเก็บไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอนาคตอาจจะฟันกำไรได้เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนที่เขาบอกก็ได้ ผมก็เห็นหลายๆคนนะ ฟุกอ่ะเออแบบจะบอกว่าฟุกก็ได้นะอยู่ดีอ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะ อยู่ดีมีเหรียญห้าบาทอะไรที่เขาบอกว่าเหรียญเป็นแสนนะครับเขาก็ไปขายนะเออเขาก็ได้เงินจริงๆนะ ก็เพราะว่ามันปิดข่าวเงียบกันมาตลอดบอกว่าเป็นเหรียญหายากเหรียญหายากนะครับ จริงๆมันก็คือเหรียญตัวอย่างนะที่เขาไปขายอ่า พอเป็นเหรียญหายากทางร้านมันเจอก่อนนี่อ่าพอร้านมันเจอปุ๊บมันก็บอกเป็นเหรียญหายากเพราะไม่มีใครเคยมาติดต่อมัน ไม่เคยมีใครมาติดต่อ พอมีคนไปขายจริงมันก็ต้องจ่ายจริงอ่ะ ก็ถือเป็นเรื่องฟุกนะฮะผู้หญิงคนนึงไง ส่วนมากผู้หญิงจะไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้ส่วนมากจะเป็นผู้ชาย แต่จะทำอะไรเราก็ต้องศึกษาดูก่อนนะการทำอย่างนี้นะลาภจะลอยได้เราก็ต้องมีก่อนนะ ถ้าเราไม่มีของลาภไม่ลอยมาหรอกครับ แล้วหลายๆคนถามมาทำไมร้านถึงรับซื้อแพงนะถ้าเกิดเป็นเหรียญหายากจริงเขาก็รับซื้อแพงนะ ทำไมเขาต้องมีไว้ มันมันมันเหมือนความ ใครมีแล้วมีอิทธิพลนะเป็นของหายากอะใครมีแล้วใครก็รู้จักอย่างเงี้ยเออ ถ้าเกิดร้านมีนะเพื่ออัปเกรดร้านตัวเองนั่นแหละเออร้านนี้แม่งมีเหรียญระดับ หูยหายากที่สุดนะ เหมือนอัปเกรดตัวเองไปในตัวสร้างชื่อเสียงตัวเองไปในตัวนะ ยอมที่จ่ายเงินแสนนะเพื่อแลกกับ เพื่อแลกกับให้คนรู้จักเรานะเพื่อแลกกับชื่อเสียงถามว่ามันคุ้มไหมมันก็คุ้มนะครับสุดคุ้มแหละ จ่ายไปแสนเดียวฟันกำไรเท่าไหร่มีคนเข้าร้านเขาเท่าไหร่ ส่วนมากคนที่ค้าขายเรื่องพวกนี้นะครับผมนะฮะ เขาจะประหลาดอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะเขาจะซื้อของยากนะฮะแต่เขาจะขายของง่าย เขาอยากขายเนี่ยได้เขามาเปิดกระแสนะ เขาก็มาเปิดกระแส ว่าเหรียญนี้นะฮะมีราคา แต่เขาก็ไม่ได้ มาโปรโมทหรอกว่าเขาจะซื้อนะแต่เขาก็มาบอกขายก่อนนะ พอคนรู้ว่าเอ้ยเหรียญนี้มันแบงค์นี้เหรียญนี้มันน่าสนใจเขาก็ไปซื้อจากร้านมันนะ พอไปซื้อมาเราลองไปขายให้มันดูครับมันไม่ได้รับซื้อเราราคาเดิมแล้วรับซื้อเราราคาต่ำกว่าเดิมแน่นอนนะ นี่ก็เป็นสิ่งการทำมาหากินของคนนะ แล้วก็นี่สำคัญสำคัญก็คืออย่างแบงค์ใหม่ๆนะครับผม ลองไปขายให้เขาดูเถอะเขาไม่รับซื้อของเราหรอก ต่อให้ซื้อก็รับซื้อราคาทุนนะครับผม เพราะว่าเขาก็มีเขาก็ไปแลกมาเหมือนกันนะนี่ก็คือสิ่งสำคัญนะ ทำไมเขาถึงแลกได้ก่อนเราข่าวสารพวกนี้ร้านซื้อขายพวกนี้เขาต้องรู้ข่าวก่อนเราก็ต้องศึกษาทุกวันนะครับผมเขาจะ ปล่อยให้หลุดมือไปไม่ได้นะเพื่อการทำผลกำไรในอนาคตนะครับ ก็ถึงบอกไงคนอย่างเรามีเหรียญดีๆมีแบงค์ดีๆก็ควรจะเก็บไว้เพราะเป็นโอกาสที่น้อยมากๆที่เราจะมีนะครับ โอกาสน้อยมากๆนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันต้องมากกว่านั้นนะอย่าง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นของ ร้านซื้อขายเป็นของเซียนนะครับผมเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ไว้ให้เราอ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คงจะเออเราก็ได้มาจากรุ่นต่อรุ่นมานะครับผมรุ่นพ่อของเราอาจจะเออสะสมอยู่ไปแลกมาเก็บไว้อย่างเงี้ยฮะ เราก็สืบทอดกันมานะฮะ ส่วนร้านนี้ต้องยอมรับในการทำมาหากินของเขานะครับเราก็ไป พูดมากไม่ได้นะฮะ นั่นก็คือช่องทางการทำมาหากินนะ มันไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์หรอกครับเพื่อนครับมันก็หวังผลประโยชน์ทุกคนแหละ ลงทุนน้อยอยากได้กำไรเยอะทั้งนั้นแหละครับ ไม่ต้องอะไรมากลองดูสักแบงค์สักเหรียญนะ ลองไปซื้ออย่างอะไรนะแบงค์ยี่สิบพระเจ้าตากสินน่ะ ลองไปซื้อมาสักแบงค์จากร้านเขาแหละลองแล้วลองไปขายอีกร้านหนึ่งดูมา ราคามันตก <laughs> ซื้อมาอีกร้านหนึ่งไปขายอีกร้านหนึ่งมันก็บอกว่ามีตำหนิทันทีแหละผ่านมือแล้วนี่ ซื้อมาสักร้อยหนึ่งไปขายมันไม่ได้ร้อยหนึ่งหรอกครับต่อให้ขายร้านเดียวกันก็ไม่ได้ร้อยหนึ่ง เป็นสิ่งที่เป็นไปอย่างนั้นนะครับ พอซื้อของเราก็เหมือนที่เคยบอกอะพอซื้อของเรามันก็ติเราฮะหาว่าของเรา มีตำหนิอะ มีรอยตรงนั้นตรงนี้อะมันจะมาได้ไงก็พูดได้มาจากโรงกษาปไปแลกเข้ามาอย่างเงี้ยครับผม มันก็เป็นเรื่องราวที่เออเขา ว่าเราได้ติตำหนิเราได้ยิ่งเยอะมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะเขาจะลดราคาเราได้ไปได้เรื่อยๆอ่ะ อย่างที่กรณีที่บอกขายมีคนไปขายเหรียญเป็นแสนเนี่ยไม่รู้ได้ถึงแสนหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะมีตำหนิมีอะไรอาจจะราคาลดแหละแต่พอตีข่าวมาบอกตีเป็นแสนนะฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมเขาก็ไม่ได้มานับเงินให้เราเห็นนี่ เขาไม่ได้ถ่ายเช็คให้เราเห็นนี่ กรณีแบบนี้มันสำคัญครับผม แน่นอนนะร้านพวกนี้มันไม่โกงเราหรอกแต่แน่นอนครับ แน่นอนว่าร้านพวกนี้มันไม่โกงกันหรอกนะแต่ก็แน่นอนเหมือนกันว่ามันไม่ได้ซื้อเราราคาเต็มนะมันประกาศออกมารับซื้อแสนหนึ่งมันอาจจะไม่ให้เราแสนหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้โกงนะมันก็จ่ายเราจริงนะมันไม่ได้โกง เอาละครับผมเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะใครชอบฟังเรื่องราวแบบนี้นะครับผมให้เป็นความรู้ได้เล็กๆน้อยๆนะครับผม เหรียญไหนแบงค์ไหนที่เป็นกระแสก็จะมาพูดคุยกันว่าความจริงแล้วมันเป็นยังไงก็ลองติดตามดูนะครับ หลายๆคนก็มาคอมเมนต์ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากๆ คือคนไหนที่ชอบฟังเรื่องราวแบบนี้นะครับผมนะฮะมาพูดคุยกันแบบนี้นี่ก็เป็นคลิปที่สามนะที่ทำมา เอาเป็นออกแนวพูดคุยกันนะครับ ก็ขอบคุณอย่างมากนะเสียงตอบรับก็ค่อนข้างจะดีมากๆขอบคุณมากๆครับผม ใครสนใจก็ลองกดติดตามดูนะครับจะไม่จะได้ไม่พลาดกับโอกาสที่จะมีคลิปใหม่ๆออกมานะบางที หลายๆคนนะครับผมนะฮะไม่ได้กดติดตามนะลงคลิปไปนะ มันก็ไม่ได้แจ้งเตือนเราเราก็ไม่ได้ดูนะฮะ ถ้าเกิดเรากดติดตามมันก็เกิดการแจ้งเตือนนะทางโทรศัพท์ทางคอมพิวเตอร์นะครับผมว่ามีข้อมูลใหม่เข้ามานะฮะให้คุณเข้าไปดู ประมาณนั้นนะครับ เอาละครับผมนะฮะเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณเนื้อหาจากหลายๆเว็บไซต์นะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากครับผมนะฮะที่นำเรื่องราวมาพูดคุยกันนะขอบคุณหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับผมนะฮะจากเนื้อหาดีๆเหล่านี้นะครับขอบคุณนะฮะขอบคุณเว็บไซต์กระปุก ดอท คอม นะครับ ขอบขอบคุณเพื่อนทุกคนนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้ขอลาเพื่อนตรงนี้สวัสดีครับ